โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศนะครับผมที่สวนนะครับผม วันนี้ก็เป็นการต้อนรับคณะอะไรนะพี่ สัมภาษณ์หน่อยพี่ คณะจากที่ถือถือถือ โอเคนะ เดี๋ยวผมสัมภาษณ์พี่ไปเนาะ วันนี้เราต้อนรับคณะจากที่ไหนครับพี่
เอ่อ เอ่อ
อ่าอ่านึกนึก
คณะของทางเกษตรนะเขามาหลายจังหวัด
มาหลายจังหวัดนะครับผม
ครับ เป็นหัวหน้าส่วน
ครับผม
ทางสำนักงานเกษตร
แล้วก็เป็นหัวหน้าด้วยทราบข่าวว่าอีกท่านหนึ่งก็เป็นอธิบดี
ครับมาหลายจังหวัด ใช่รองรองรองอธิบดี
หรือไม่ เป็นรองอธิบดีครับผมเกี่ยวข้องกับเกษตรเนาะ
ครับผม ใช่
เห็นว่าไปชิมปลามาแล้วนะครับผม
ใช่ไปชิมปลาที่สายน้ำไหล
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ มาแวะดูนะฮะ
มาแวะดูแปลงอุตสาหกิจชุมชนสวนศักดิ์ศรี
ครับผม
นะครับ
ว่าเราดำเนินการไปถึงไหนแล้ว โดยนำโดยท่านอาริฟเนาะเกษตรอำเภอ
ใช่ อาลีฟ หัวหน้าเกษตรอำเภอเบตง
ครับผมก็นำทีมจากคณะนะฮะ
ครับผม ใช่
เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมนะฮะ
ครับนี่ก็เป็นเยี่ยมชมแปลงต้นกล้าสวนศักดิ์ศรี
ระดับหนึ่งแต่ว่ามันมันมันขายดีกว่า ไม่ทันนะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่มีต้นไม้ส่ง
แล้วเราระดมสมาชิกมาช่วยกันไหม ในวิสาหกิจ
ก็ก็ช่วยกัน
ตอนนี้เขายังไม่ติด
ช่วยกันทุกอย่างก็คือว่า
นู่นเสียบยอดอยู่ในถุง
ปีนี้วิสาหกิจเนี่ยจะทำ
อันนี้เตรียม
ทำเพิ่มก็คือจะมีการ อ่า ทำเป็นโรงรับซื้อทุเรียนด้วย
อ๋อศูนย์รวบรวม
ครับผม รวบรวมด้วยครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ย ทางทางหลัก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 สำคัญเลยของกลุ่มก็คือว่าการทำทุเรียนให้ได้คุณภาพอย่างเดียว
อืมอืมอืม
คือจะจะไม่มีทุเรียนอ่อนจะไม่ตัดทุเรียนเจ็ดสิบแปดสิบคือจะตัดเก้าสิบประมาณสามวันสุกร์สี่วันศุกร์แค่นั้น
อ่าดีดี อืม ก็เน้นคุณภาพ
ใช่ครับ ก็จะสร้างสร้าง เหมือนกับสร้างแบรนด์แล้วก็สร้างคุณภาพของสินค้าเพื่อให้เป็นที่ต้องการ
อืม เวลายิ่งขายออนไลน์ยิ่งต้องสร้างความเชื่อมั่น
ใช่ครับใช่ครับตัวนั้นสำคัญที่สุดอะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดไม่ดีขึ้นมาหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเสียเสียทั้งระบบเลยอย่างปีที่แล้วที่ทำเรื่องมูซานคิงแต่ลูกมูซานคิงเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาคือว่าส่งไปถึงแล้วก็มันเละเกินไปมันนิ่มเกินไปก็มีบ้างเพราะว่าเราเราเราทำแก่จัด
สูง อ่า อืม อืม คำนวณ อืม
ครับผมปัญหาตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เพราะว่าโลจิสติกผมเนี่ย มันค่อนข้างจะเสียเปรียบ
อืม
ก็คืออยู่
กว่าจะดั้นด้น
ผม ใช่ครับผมอยู่ต่ำสุดของประเทศ
อืม
บางทีส่งไปทางเหนือเนี่ยเจอเหตุการณ์อย่างนี้แน่นอน
อืม
ก็ส่วนหนึ่งก็จะจะจะคุยกับลูกค้าว่าถ้าพอรับได้ไหมอ่ะถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็จะเคลมให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ลด
ก็
แก้ปัญหาโดยลด เปอร์เซ็นต์ในการแก่ เราเคยตัดเก้าเราตัดแปด
มันไม่อร่อยอะครับ
แต่มันก็แก้ปัญหาเละได้ไง
ใช่ครับแต่ว่ารสชาติมันเปลี่ยนไป
อืม
พอมันเปลี่ยนไปเนี่ย
เหมือนเวลาทำทุเรียนส่งออกอะเนาะเปอร์เซ็นต์สูงๆก็ไม่ได้
ครับผม
อืม
ใช่ครับใช่ก็เลยก็เลยว่าที่ที่อยากจะทำก็คือเป็นการแปรรูปอะครับ
อืม
คือการแช่แข็งแต่ว่าต้องหากรรมวิธีในการเขาเรียกว่า
อืม
ย้อนกลับมาให้เป็นเป็นเนื้อคุณภาพปกติถ้าถ้าสามารถทำตรงนี้ได้เนี่ยแล้วมีวิธีการที่ดีแล้วทีเนี้ยส่งไปที่ไหนทั่วประเทศผมก็ไม่กลัวแล้วครับเพราะว่าผมจัดการเสร็จตั้งแต่ต้นทางครับผม
ให้จังหวัดดูเราไปทำโครงการร่วมกับอาจารย์มหาลัยเนาะในเรื่องของการทำวิจัยอ่ะ มันมันจะได้ประโยชน์อ่ะ
ครับ
รวมทั้งหมด
ครับผม
ต้องไปดูก่อนว่ามีงานวิจัยตัวเก่าๆที่เคยเคยมีอยู่แล้วหรือถ้าไม่ไม่มีก็ก็
อ่าหรือไม่มีก็ลงมาเล่นเลยเชิญอาจารย์ลงมาเล่นเลยเออ มาดูกับของจริงเราก็ทำไปเลยเพราะ มูซันคิงเป็นเรื่องพันธุ์ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีถ้าเขามีเขามีหมอนทองมีนู่นมีนี่มันก็อาจจะใช้กันไม่ได้แต่เพียงแต่ว่า
ใช่ครับ
adapt ได้
พี่สงสัยว่าตรงนี้คือเสียบหรือยัง
มันจะได้
ยังครับ
ยังอันนี้คือต้นตอเหรอ
เป็นประโยชน์แล้วเราก็ได้มีงาน
ใช่ครับต้นตอครับ
อ๋อ
ตัวเราเองเราก็ได้งาน
ต้นตอเป็นทุเรียน
เสียบ
ปกติ
บ้าน
คืออยู่ตรงนี้แล้ว
ปกติเวลาเสียบ
เอาเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ไม่วิธีเสียบ
ที่เป็นฝาก
เราไม่ได้ปักอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่าผมไม่ได้ทำต่ำมากอะครับจะทำตรงนี้เผื่อเผื่อว่าเสียบแล้วไม่ติดอะครับ
อ๋อ เออ
พอไม่ติดเราก็ตัดลงไปอีกนิดนึง
ตัดมาอีกเสียบใหม่
แล้วเสียบเสียบแบบไหนอะเสียบแบบเสียบ
ใช่ครับ
เสียบริม
แบบตัด
ใช่ครับผ่าผ่ากลาง
เออ ผ่ากลางเหรอ
ผ่าผ่าเสียบริม
ครับผม
อ๋อเสียบริมใช่ไหมไม่ได้เป็นเป็น
ครับ
มันไม่ได้ปากฉลาม
ปากฉลามอืม
โลจิสติก
อ๋อ
ก็เอามาเป็น
อ่ะแล้วตัว
ของ
ตัวยอดมัน
เพราะยังไงเนี่ย
ก็ไม่ใหญ่ใช่ไหม
กรมก็ต้องให้
ไม่อะครับอยู่ในถุงนั้น
ว่าตัวก้านยอดมันก็แค่
เป็นอยู่ได้
ใช่ครับมันก็จะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันจะใกล้เคียงกันเพราะหลังจากที่เสร็จเนี่ยครับ
อ๋อ
ได้ได้เพราะตอนนั้นเราทำกี่วันเองสองสามวันเออถูกไหม
ไม่ได้ปักตื้นใช่ไหมอืม
เนี่ยครับพี่
เออ หรือบางช่วงเนี่ยเราจะไม่
ไหนอะอันไหนที่อ๋อ
อันนี้คือเสียบ
ไม่ไปกับเงินแล้ว
ครับผม
อ่าอ่านี่คือยอดใหม่เออ
นี่คือยอดใหม่ อันนี้คือต้นตอ
แล้วใช้มัดแค่เนี้ยเหรอ
ถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้ตายเราก็ตัดตรงนี้ใหม่แล้วก็
ใช่ครับ
เออ
เสียบใหม่
ใช่ครับ
เสียบไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้
เออ เออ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 
จนถึงตรงนี้
ใช่ครับ
ก็นึกว่าสงสัยว่าเดี๋ยวนี้แค่ใช้มัดเชือกแค่เนี้ยเหรอ
งบอุดหนุนค่ะ อุดหนุนเรา
ครับผม
อยู่เลยเหรอ
เราอีโต้เป็นงบ
อยู่ครับ
อ๋อตอนเรียนมันอย่างที่
อุดหนุนเราไม่เอางบลงทุน
นี่เขาคุมตรงนี้ไง
ว่าไง ตอนเรียนน่ะเราต้องพันพลาสติกไง
ตอนเรียนเราต้องพันให้มันมิด
อ่าใช่ครับ
เออ
เพราะว่าเป็นต้นเดียว
เพียงแต่ว่าอาจจะ
ใช่ครับ
เออ
อัน
อันนั้นต้น
กรมจะ
นี้เราใส่
เดียวครับ
ต้องทำคู่มือกำหนด
ถุง
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยคุมไปเลย
หลักเกณฑ์ให้ชัด
ใช่ครับก็คือการการที่เรา
อืม
แล้วกำหนดให้กลุ่มเนี่ยไม่ใช่เหมือนกับให้กลุ่มไปใช้ตามอัธยาศัย
มัดมัดปิดจนมิดเนี่ยก็คือการการ การควบแน่นเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ส่วนราชการ
มันหลักการ
อืม
เองก็ต้องมี
เดียวกันแต่
อืมอืมอืม
บทบาทควบคุมกำกับ
อันนี้เอาแบบเขาเรียกว่าเวลาทำเยอะเนี่ย
เพื่อให้เกิดความการใช้เงินได้เต็ม
ถ้าเรามานั่งมัดอย่างนั้นมันมันช้า
อืม
ประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันการ
ของราคาซื้อมา
ใช่ครับ เพราะเพราะลูก
อืม
ถูกต้องตาม
น้องคนหนึ่งวันหนึ่งควรจะทำได้สัก
อืม
ราคาตลาดไหมโอเวอร์แพง
สามถึงสี่ร้อยต้น
อืม
ครับถ้าน้อยกว่านั้นก็
เกินไปไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยเอามาใส่ในชุดใหญ่นี้เลยอ๋อเอาตัวต้นตอมันต้องมาเพาะไปอยู่ในนี้เลยใช่ไหม
ก็ไม่คุ้มค่าแรง ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋ออันนี้พี่ที่บอกว่าเพาะมาจากเขาเรียกอะไร
เมล็ดพื้นบ้านครับคือรับซื้อจากจากอ่าจากแถวชาวบ้าน
อ๋อ
ทั่วไปที่มัน
เนี่ยครับ
ก็คือเสียบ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 ไว้ในนี้เลยพอ
ที่ทุเรียนหล่น
ครับ
นั้นก็ไม่ต้องรื้ออะไรเลยถูกปะอ๋อ
ใช่ครับถูกครับ
อืม
ก็จะเป็นการเก็บเม็ดแล้วก็คุมเรื่องเชื้อลงเชื้อราอะไรพวกนี้ให้มากแค่นั้นนะครับผม
อืม
เม็ดจากพันธุ์ไหนก็ได้เหรอที่เอามาเพาะ
ทุเรียนบ้านครับ
พื้นบ้าน
ทุเรียนบ้าน
ใช่ครับ
ที่ใช้ทุเรียนบ้านเออ
เพราะ มันคงทนแข็งแรง
มันแข็งแรงกว่า
รากลึก
ใช่ครับ
ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง
ครับ
ควรจะ ควรจะ
เดี๋ยวถามก่อน
ไม่ใช่กำหนดเป้าหมายนะแต่ว่าอาจจะเป็นทางอีกทางเรื่องหนึ่งเหมือนกับมูซันคิงเนี่ย
ครับ
คือเม็ดทุเรียน
ครับ
พื้นบ้าน
ครับ
เพราะแถวที่เขาทำเป็น ทุเรียนส่งออกเขาจะไม่มีพื้นบ้าน
ครับ
เขาจะ เอานิยมเอาทุเรียนที่มันเม็ดลีบใช่ไหม
อืม
หมอนทองเนี่ยมันก็ไม่มีเม็ด
ใช่ครับ
อืม
มันเม็ดลีบๆยิ่งพันธุ์ นกกระจิบนกกระจาบเนี่ย
ครับ
มันไม่มีเม็ดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา
ให้มันดียิ่งขึ้นน่ะเอาจุดเด่น
ขายเม็ดพันธุ์ ขายเม็ดต้นขายเม็ดต้นต่อ
ครับ
เอาจุดเด่นมาด้วย
ภาคตะวันออกเขาหายาก
ครับ
เขาต้องไปตามเก็บกับลูกค้าที่เขากินอันลูกไหนเม็ดมันใหญ่อะเขาก็จะเก็บมาเพาะใช่ไหม
อ๋อครับครับ
ถ้าลูกเล็กมันก็ไม่ขึ้นไม่ค่อยขึ้น
ครับ
ตอนนี้กำลังขาด
ครับ ปีนี้ขาดครับปีนี้
ที่นี่เขาขาดเหมือนกันเหรอ
ผลผลิต ก็น้อยอะครับถือว่าน้อยครับ
ตายแล้ว เราว่าจะมาทำตลาดไม่ได้แล้ว
ราคา ราคาสูงมากเลยครับปีนี้
ความต้องการของเม็ดเม็ดต้นกล้าเนี่ยสูง
ครับใช่ครับ
แต่ว่าทางนู้นมันมันขาดมากกว่าเรานะ
ครับ
ถ้าเรายังมีโอกาส
อืม
ลองลองติดตามดูนะ
ครับผมได้ครับได้ครับ
ดูไป ไปในไลน์ของสมาพันธ์ ทุเรียน
สมาพันธ์ทุเรียน
ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออก
ทุเรียนยาว
มันมันมีเฟซ มีเฟซให้เล่นอยู่
ครับผม
พี่ธีรพัฒน์นะฮะ
ใช่ใช่อ่า
พี่ ธีรพัฒน์อุ่นใจ
สมาพันธ์ทุเรียน
ธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์อุ่นใจ
ไม่ไม่ธีรพัฒน์อยู่นี่
อยู่จันทร์
เอออยู่จันทร์จันทร์ใช่
และอร่อย
แล้วแล้วเครือข่ายเดียวกันกับเอ่อดรฉัตรกมลหรือเปล่าครับ
อ่า
เครือข่ายเดียวกันแต่ทางนู้นเนี่ยเขาจะทำ
เครือข่ายเดียวกัน
เขาจะขับเคลื่อนไปเร็วกว่าทางนี้ ทางนี้พื้นที่มันอยู่ไกลกันไงกว่าจะขึ้นเบตงไปถึงชุมพร
อ๋อ ครับผม
แต่เปลือกหนามาก
ใช่
อยู่นั่นมันมีสามจังหวัด
ไม่หนาไหม
ระยองจันทร์ตราด
ครับ
มันใกล้กันมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ครับ
มันพื้นที่
อ๋อ ครับผม
ติด เป็นเป็นพื้นที่ติดกันสามจังหวัด
ครับ
มันก็รวมกลุ่มกันได้ง่ายเดี๋ยวนี้เขาได้เกือบร้อยเกือบพันรายสมาชิก
อื
แล้วก็มีการ
ม
ขับเคลื่อนสมาพันธ์ทุเรียนชาวสวนทุเรียนภาคตะวันออกอยู่เห็นสมัคร
ขับเคลื่อน สมาพันธ์แล้วก็
อ๋อ
สมาชิกกันอยู่
คือเหมือนภู
ใช่
นะตอนนั้น
มันชัด
ปีหน้าเนี่ยจะให้เขา
เนอะ
เราเป็นแค่ที่ปรึกษานะ
เม็ดโตไหมอ่ะ
ครับ
จะให้เขาขับเคลื่อนการบริหารจัดการทางด้านการตลาดด้วย
เหรอ
อ๋อ
เขาจะต้องมีแววว่าเขาจะต้องเป็นคนส่งออกทุเรียนด้วยตนเอง
ครับ
อืม
ไม่ใช่ให้
อืม
ไม่ใช่ให้พ่อค้าไม่ใช่ให้ลงมาดำเนินการ
ครับ
แต่เราจะทำหน้าที่เป็นลง
ครับ
สำหรับสมาชิกด้วย
ครับ
อืม
นั่นแหละดีที่สุด
แล้วก็
อืม
เลยตัดวงจร
แล้วก็กำลังจะ
จีน
ทำเรื่องของ
ไอ้นั่นไง
เครื่อง เครื่องวัด ความแก่อ่อนของทุเรียน
ให้สมาพันธ์ทุเรียน
ครับ
กับมหาลัยเชียงใหม่
ครับ
เราจะใช้เงินอยู่ประมาณ สี่หมื่น มหาลัยเชียงใหม่เขาจะใช้เงินสมทบมา สามหมื่น จะใช้เงินทุนอยู่ เจ็ดหมื่น
อืม
เขาจะเริ่มทำสัญญากันทำข้อตกลงร่วม
ครับ ครับ
ที่จะพัฒนาเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเพราะว่าตอนนี้ไม่มี
อืม
คือตอนนี้จะพัฒนาต้นแบบใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวได้ต้นแบบมาก็ขยายผลได้หมด
อ่า
ครับอื
ปีหน้าเนี่ยน่าจะมีออกมา
ม
อืม
ไม่ทำลายเขาจะพยายามใช้เหมือนกับใช้มี อินฟราเรดต้องไปดูตรวจดูว่าเปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่
อ่า ยิงยิงเข้าทุ ยิงเข้าผลทุเรียน
ใช่
ยิง
แต่ก่อนเนี่ย
อืม
เลยครับ
แต่ก่อนเนี่ยเขาใช้แบบผ่าแล้วก็มา
ใช่ครับ
วัดเปอร์เซ็นต์แป้งใช่ไหมเออต้องต้องทิ้งจากนั้น
ใช่ครับปัจปัจจุบันใช้แบบนี้อ่าทำลาย
ต้องยอมเสีย
เราต้องยอมเสีย
ต้องยอมเสียต้องยอมเสีย
ทำลาย
แล้วไอ้ลูก
ทำลาย
ลูกที่ผ่าเนี่ยมันวัดได้แต่ไอ้ลูกข้างเคียงมันไม่รู้มันเท่าไหร่ไง
ใช่ครับ
ความเชื่อมั่นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เออใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นนั่นคือสิ่งที่เขาทำมาก่อน
ใช้นี่เป็นเป็นปืนแล้วยิงเหมือนวัดความร้อนนะครับยิงไปทุเรียนปุ๊บยิงกลับมาอ๋อลูกนี้แก่แล้วตัดโชว์
ครับ <laughs> อืม
อ๋อคนนี้เป็นวิศวกรนะครับแต่มาทำสวนทุเรียนนะครับ
วิศวะ <laughs>
แต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้ยังไม่มีถ้าอย่างนั้นพวกผมสบายเลยไปยืนใต้ต้นยิงไปปุ๊บปุ๊บอ๋อลูกนี้แก่แล้วตัด
อ่า โอเค
ไม่งั้นตอนนี้ต้องเคาะอย่างเดียวฟัง
ใช้ภูมิปัญญา
ใช้ใช้สี่ดอเหมือนกันไหม
ใช้ภูมิปัญญา
สี่ล้อ
ฟังเสียงอย่างเดียวครับ
ดู
ดอม
ดีดดมดูดแล้วก็อันที่ห้านี่ผมบัญญัติมาใหม่ให้ชาวสวนจะต้องรู้ว่าต้องแดกด้วย คือสุดท้ายมันต้องแดกไง
ครับ
เออถ้าไม่ชิมไม่กินแล้วมันไม่รู้จริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคไป
ไป
ไปไป
โอเคโจทย์อยู่ที่แดกนะ
ครับผม
อ๋ออันนี้มีมี
เออไปแล้วไปแล้วเล่นกับสองต้นมีไหมไม่มีอะไรทำหรือไง
ครับ มีครับ
อ่าเอาสองต้นใส่ถุงไว้เลย
มูซันคิงใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ครับผม
ได้ครับ
เท่าไหร่ครับอียตังไปเลย
หรือให้กับพี่เกาไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไป
ครับผมสองร้อยบาทครับผมครับเดี๋ยวผมหยิบให้ครับ
มันมันว่างอยู่สองต้นพอดีที่
มีอยู่
ได้ครับผมนะฮะ
บ้าน เอาต้นนู้นออก
รับสองร้อย นะครับผม โอเคครับผมก็คงจบการถ่ายทอดไว้แค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมนะฮะที่ติดตามนะฮะสวนศักดิ์ศรี ยังไงแล้วก็ หลังจากนี้นะครับผมก็เรื่องของต้นกล้าเรานะครับผมก็ กำลังทำการเปลี่ยนยอดนะครับผมนะฮะ อีกไม่นานนะครับผมต้นกล้าชุด สองพันสี่ นะครับผมจากสวนมูซันคิงสวนศักดิ์ศรีนะครับผม ก็ จะพร้อมจำหน่ายนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมก็ ทักเข้ามาสอบถาม ได้เลยนะครับผมนะฮะหรือว่าจะเป็นการจับจองไว้ก่อนก็ทางสวนเราก็มีทีมแอดมินนะครับผมนะฮะ โอเค ก็ คงต้อง จบแค่นี้ก่อนนะครับผม นะฮะสิบเอ็ดนาที